ประชด
ค่ะเหมือนประชดแล้วผู้ชายก็บอกมึงมีใหม่เหรอเขาก็ลุกขึ้นยิงเลย
นี่คือรอยกระสุนนะคนตายนั่งอยู่แบบนี้เลยแล้วเขายิงปั๊บเนี่ยก็พยายามจะลุกวิ่งหนีเหรอแล้วเขาฟุบตรงนี้เลย
เลือดเลือด ฟุบตรง
มาเอามาคนละหมื่นถวายพระเลยมา คำเตือนคลิปนี้ผู้ใหญ่ดูได้ต่ำกว่าสิบแปดให้เรียกพ่อกับแม่มาดูด้วยใครไม่ชอบก็ไม่ต้องดูเนื้อหาในคลิปนี้มีใดดาถอซอเสียดเหยียดยามประชดประชานบุคคลหนึ่งบุคคลใดเป็นเพียงแก้การนำเสนอให้คนที่มีฟาร์มตกลุกได้ยากได้รูดเท่าเหล่เหลี่ยมกลโกงของมิจฉาชีพถ้าทำให้ใครไม่พอใจก็ขออภัยมาด้วยละกันรู้เรื่องกระเบื้องเล่า หลวงพี่ปกติถ้าตามพุทธศาสนาสอนไว้ว่าต้องกี่คืนถึงจะรู้ตัวมีไหม
ไม่มี
แต่ชาวบ้านคิดเอาเอง
คิดกันเอาเอง
หลวงพี่เคยได้ยินไหมอันนี้ผมเคยเจอตายปั๊บไปที่บ้านแล้วมีคนเจอที่บ้านแต่คนที่บ้านยังไม่รู้ว่าเขาตาย เคยได้ยินไหม
เออมีคนพูดอย่างนี้นะเคยได้ยินแต่เขาเล่าเขาลือว่าอย่างนั้นนะ
พี่ปกติขอโทษนะ
ค่ะ
เขา เขาอยู่กันเนี่ย เขาทะเลาะกันบ่อยไหมอะ
ไม่นะ
เขาดูลูกวิ่งอยู่เลยขอลูกคนตายเลย
โยมวันนี้อาตมาไปอยู่ที่
ลูกลูกลูก
ลพบุรีนะยิงที่ศีรษะเสียชีวิตนะ
หลวงพี่เนี่ย หลวงพี่ อายุเท่าไหร่อ่ะ
ยี่สามสิบค่ะอายุยี่แปดนี่
สามสิบปี
อืมอันนี้คือโยมผู้หญิงที่เสียชีวิต
เหรอ สามสิบสามสิบเหรอ
สามสิบ
ค่ะ
สามสิบ
เขามีลูกด้วยกันหนึ่งคนลูกเป็นเด็กผู้ชายอายุประมาณสิบเอ็ดปี
ก็คือมันเป็นเรื่องของ ความหึงหวงเนี่ย
คือ หนูอยู่ในเหตุการณ์เรามากินเหล้าเขาหรือเปล่า
มากินจ้ะ
อ๋อกินอยู่ด้วย แล้วตอนเขายิงโป้งเราอยู่ไหม
อยู่อยู่แต่มันจะมีตู้ตรงนี้หนูนั่งพิงตู้ค่ะ
เขาทะเลาะกันก่อนไหม
ทะเลาะกันพอมาถึงก็ทะเลาะกันเลยเพราะว่าตอนแรกอ่ะแฟนเขาแยกออกไปอยู่อีกทีนึงเขาจะเข้ามามาเคลียร์
คือคืองงคือปกติ คนตายกับคนยิงเนี่ยเขาอยู่ด้วยกันตลอดไหม
ตอนแรกก็อยู่ด้วยกันแล้วเขาเพิ่งแยกออกไปประมาณได้สองวันจ้ะ
อ๋อแยกกันอยู่ได้สองวัน
จ้ะ
อ๋อก็เหมือนผู้ชายมาง้อเมียมันไหม
จ้ะผู้ชายจะให้มาง้อคือมาเคลียร์ที่นี่ปกติเขาอยู่กันที่นี่จ้ะ
คืออ๋อคือเขาสองคนเนี่ยปกติเขาอยู่ด้วยกันแต่ทีเนี้ยมันมีปัญหาผู้หญิงก็คือแยกตัวหนีไป แล้วผู้หญิงคิดอะไรถึงกลับมาหาต่อ
ผู้ชายเหมือนง้ออะพี่เหมือนเหมือน
เราเป็นเพื่อนผู้หญิงหรือเพื่อนผู้ชาย
เพื่อนผู้หญิงจ้ะเหมือนเล้าหรือแบบให้มาให้มาเคลียร์ที่นี่
แล้ว คนสองคนนี้เขาอยู่กันมากันกี่กันกี่ปีแล้วรู้ไหม
สิบสิบกว่าปีสิบสองสิบสามปีเนี่ย
สิบสามสิบสาม
อุ้ยสิบสองปี
สิบ
สิบ
ค่ะ
สามปี
สามปี
สิบสามปีหรือสามปี
สิบสามค่ะ
สิบสาม สิบสาม
สิบสามปี
มีลูกด้วยกันไหมคะ
มีค่ะ
ลูกคนหนึ่ง
เขายังหึงอยู่เหรอสิบสามปีอะ
สิบสามปีผู้หญิงคนนี้มาอยู่ที่ลพบุรีตั้งแต่ยังเล็ก ยังเด็กๆอยู่เลย
ผู้ชายคนที่ไหนอะ
คนมะนาวหวาน
น้ำสุด
น้ำสุดมะนาวหวาน
จังหวัด
ลพบุรี
ลพบุรี
อ๋อคนลพบุรีเอง
ค่ะ
อ๋อคือผู้หญิงก็หนีผู้ชายไปได้สองวัน แล้วผู้ชายก็โทรกลับให้มาหาเลย
พี่หมอปลากำลังจะ
แล้วเรารู้
เรื่องราวที่เกิด
เรารู้ไหมว่าเฮ้ยมาแล้วก็ต้องถูกยิงเรารู้ไหมเรารู้
ใน
ไม่ไม่รู้หนูบอกเขาว่าแกจะมาไหม
ไหม อ๋อถามผู้หญิง
ใช่ค่ะถามเพื่อนหนูอะ
แล้วเพื่อนหนูบอกว่า
มาคือมันเหมือนคล้ายว่าทางผู้ชายเล้าหรือให้มาให้ได้อะไรอย่างเงี้ย
มาคุยกัน
ค่ะ
เขามาคุยกันนานไหม
มาช่วงประมาณบ่ายสองโมงครึ่ง
บ่ายสองโมงครึ่ง
จ้ะ
ก็คุยกันเป็นชั่วโมงเลย
จ้ะก็คุยกันคือทะเลาะกันมาตลอดเหมือนคุยแบบคุยแต่เรื่องเดิมๆเรื่องอะไรอย่างเงี้ยอยู่อย่างนั้นอะ
ได้ดื่มเหล้าไหม
ผู้ชายก็กินจ้ะหนูหนูส่วนมากหนูจะเป็นหนูกินมากกว่าผู้หญิงอะไม่ได้กินจ้ะ
ผู้ชายดื่มเหล้าดื่มหนักไหม
ไม่มากค่ะประมาณสามสี่แก้วได้
เท่ากับเท่ากับหนูนั่งดื่มกันอยู่สามคน
สี่คนไม่สี่
ใครคนไหน
น้องคนหนึ่งไปออกไปข้างนอกแล้วอยู่ข้างห้องข้างๆเนี่ยค่ะ
และภาพและและนาทีไหนที่เขาเกิดอาการร่างกายแฟนเขาวะ
เหมือนพูดคำว่าอะไรเหมือนเถียงกันพักนึงแล้วก็บอกว่าเออกูมีใหม่อะไรเงี้ยผู้หญิงพูด
ผู้หญิงบอกแล้วผู้หญิงมีไหม
ไม่มี
ประชด
ค่ะเหมือนประชดแล้วผู้ชายก็บอกมึงมีใหม่แล้วเขาก็ลุกขึ้นยิงเลย
ผู้หญิงไม่ได้ร้องขอชีวิตเลยคือยิงโป้งเลย
ใช่ ไม่ทันได้พูดอะไรเลยเขายิงใส่เลยอย่างเงี้ย
แล้วตอนที่เขาคุยอ่ะผู้ชายพกปืนไหมเราเราเราเห็นปืนไหม
พกพก ก็คือตอนแรกที่หนูเข้ามาเขาดึงดึงผู้หญิงดึงกระชากคอเสื้อแล้วแล้วเขาไปเอาปืนมาไหนหนูแบบคือพยายามแบบ จ่อที่หัวที่หัวคือเหมือนขู่ตลอดเวลาเลยอย่างเงี้ย
แต่ผู้หญิงก็ฝืนใจอยู่อยู่ด้วย
ผู้หญิงใช่เขาเขาคือพยายามจะไม่ให้กลับอ่ะเขาบอกให้กูกลับกลับพวกมึงไม่ต้องกลับคือไม่ให้กลับหนูเห็นแล้วว่าคือ
ทำไมหนูไม่เตือนผู้ชาย
หนูก็บอกแล้วหนูก็ยืนขึ้นหนูบอกว่าพี่ค่อยๆคุยกันตอนนั้นหนูก็ตกใจเลยหนูก็
อ้าวแล้วหนูเข้าคุยกันแล้วเขาดื่มเหล้าเขาจะฟัง
ไปตอนนั้นเรายังไม่ได้กินค่ะคือมาตอนแรกเลยนะยังไม่ได้กินเลย เขาเอาเบียร์วางลงแล้วก็กำลังจะหาแบบมีไก่ส้มตำอะไรมากินคือบอกให้เมียซื้อซื้อของมากินพวกเบียร์พวกอะไรพวกเนี้ยจ้ะ ยังไม่ทันได้ทำอะไรเลยแล้วเขาก็เหมือนทะเลาะกันก่อนเลยตั้งแต่แรกที่หนูหนูอยู่ในเหตุการณ์อ่ะแล้วพอก็แล้วเขาก็ย้ายเข้ามานั่งข้างในตอนแรกนั่งข้างนอกกัน
คือผู้หญิงไม่มีสิทธิ์ร้องขอชีวิตเลยแต่ช่วงที่ล็อกคออะไร
เหตุการณ์เนี้ยมัน
เขาบอก
ผู้หญิงทำไมทำไมผู้หญิงไม่หนีกลับอ่ะ
ค่อยๆคิด สติ
ก็เหมือนแบบกลัวแบบถ้าเกิดหนีไปก็ต้องคือเขาไม่ให้ออกไปอ่ะเขาไม่ให้หนูไปด้วย เขาบอกว่ามึงไม่ต้องไปไหนอะไรเงี้ยแล้วเขาเหมือนแบบเขามีมีมีปืนอะไรอย่างเงี้ยหนูก็เออเคลียร์กันให้จบหนูก็ไม่ได้คิดว่าเขาจะยิงอะไรอย่างเงี้ย
แล้วจังหวะที่เขาร่างกายโป้งหนูอยู่ไหน
ก็ หนูก็นั่งก้มอย่างนี้แต่เงยหน้าขึ้นคือ
เอ้ยหนูไม่กลัวว่าเขายิงหนูเหรอ กลัวไหมเอาตรงๆไม่กลัว
ไม่ ไม่กลัว
เพราะเขาไม่เขาไม่เขาเขาไม่ยิงเรา
หนูคิดว่าเขาจะไม่ยิงหนู
อ่ะ อ่ะแล้วเพื่อนอีกคนทำไง
เพื่อนคนนึงวิ่งไปแล้วพอเขาดึงเพื่อนก็วิ่งออก
หนีเลย
ประตู
แล้วเพื่อนหนูตายคาที่หรือเพื่อนหนูร้องขอชีวิตมีไหม
เขาเหมือนเขาเรียกว่าเหมือนเรียกบอกช่วยช่วยด้วยหรืออะไรเนี่ยแหละแล้วแบบเลือดก็พุ่งออกจมูกออกปากออกช่วงประมาณนี้หนูเห็นหนูยืนมอง แล้วเขาก็ล้มคว่ำลงไป
แล้วหนูทำไง
หนูก็ดึงผู้ชายไปดึงปืนอะออกจากมือเขาหนูกลัวเขาจะไปยิงซ้ำแฟนเขาอีกเขา
เขายิงไหม
ไม่ยิงเขาบอกไอ้อยู่มันทรมานไอ้อยู่มันทรมานเหมือนแบบเขาบอกว่าเมียเขาทรมานเขาจะวิ่งไปไงแล้วตอนนั้นน่ะหนูกลัวเขา
ใครเขาบอกว่าใครทรมาน
ผู้ชายบอกบอกว่าเมียเขาอะทรมาน
แล้วหนูทำไง
หนูก็กลัวเขาจะหันมายิงหนูไงหนูก็เลยวิ่งออกออกไปเลย
อ๋อหนูก็วิ่งเหมือนกันสรุปมึงก็วิ่งแล้วแล้วกูว่ามึงวิ่ง
ออกไปช่วงนั้น <laughs> วิ่ง
พอวิ่งปั๊บแล้วเราทำไงผู้ชาย
ผู้ชายก็เข้าน่าจะเข้าไปกอดแล้วก็เอาขึ้นแต่หนูไม่หนูได้ยินบอกว่าเขาบอกว่ากูบ้ากูบ้าอะไรเนี่ยแหละบอกกูรักมึงมากอะไรอย่างเงี้ย
อ้าวรักทำไมต้องยิงวะ
หนูไม่รู้เหมือนเราที่หนูก็วิ่งไปข้างๆแล้วแล้วสักพักนึงอ่ะที่เขาขี่รถมอเตอร์ไซค์ออกไปอ่ะหนูเข้ามาอีกหนูเห็นของนอนหงายหน้าแล้วผู้หญิง
ผู้ชายไปไหน
หนีไปแล้วจ้ะ
แล้วพอยิงขอโทษร่างฝางประตูเลยเหรอ
ขวางเลยเพราะตอนที่หนูไปหยิบอ่ะคือหัวเขาก็อยู่อย่างเงี้ยนอน
นอนฝังธรณีประตูแล้วข้างๆห้องย้ายกันบางอย่างเนี่ย
ย้ายแล้วค่ะ
<laughs> ใช่
ย้ายไปแล้ว
ไปห้องนี้ไปแล้วค่ะ
ไปแล้ว
ไปแล้วค่ะ
ขอให้มึงเจอผีนะออกไปก่อน ไปดูเลยมันเป็นแบบนี้นะหลวงพี่อันนี้ หลวงพี่แกไม่ค่อยเชื่อผมบอกก่อนนะ
ค่ะ
หลวงพี่อันนี้ จะเชื่อไม่เชื่อไม่รู้นะมันมีอยู่เคสหนึ่งที่กาญจนบุรีหลวงพี่ผู้ชายถูกฆ่าตายพอฆ่าตายแต่พอเขาเอาศพเนี่ยมาฝังทางเดินมาฝังทางเดิน
อืม
แล้วผีผู้ชายอ่ะไปเข้าฝันเด็กสามขวบเด็กสามขวบบอกกับเด็กสามขวบว่าไปตามหมอปลามาช่วยเขาทีเด็กสามขวบมันไม่รู้จักหมอปลานะมันก็บอกแม่มันว่าลุงคนที่ตายมาหามันและให้ไปตามหมอปลามาช่วยมันที เพราะว่าไปไหนไม่ได้เหมือนเขาโดนเออถนนเหยียบเพราะเขานอนฝังถนน
อืม
ฝังทางเดินถนนนะ นี่หลวงพี่เด็กสามขวบมาพูดนะ
อืม
แล้วแม่เขาก็มาหาผมแล้วเขาให้ลูกผมดูผมก็ชี้ว่านี่คนเนี้ยให้มาหาคนนี้เด็กไม่รู้จักผมนะแต่ผีมันบอกเด็กอะให้มาหาบอกให้ผู้ใหญ่มาหาผมอะแต่หลวงพี่ผมไม่รู้นะ ผมเข้ามาผมยังผมยังไม่สัมผัสเลยนะก็อาจจะเป็นไปได้นะที่ตามตำราบอกว่าเขายังไม่รู้ตัว
ตายใช่ไหม
ครับและเราได้บอกเพื่อนเราไหมตอนที่เขาส่งไป
โยมจะเป็นตรง
เราชาขาเลย
ตรงบริเวณที่โยมผู้หญิงเสียชีวิต
ไม่ใช่แต่อยู่หน้าห้อง
คือเมื่อกี้หนูบอกว่าหนูเริ่มชาตัวไหนนะแล้ววันนี้ทั้งวันชาไหมไม่ชา
ไม่
ชายังไงตัวเนี้ย
ตรงนี้ช้าหมดเลย
ชาเหมือนไม่เดินไม่ออกขาขาเดินไม่ออกแล้วตอนนี้เพื่อนเขาขาเริ่มชามันก็แปลกปกติไม่ชาใช่ไหม
ไม่หนูนั่งตั้งแต่สองสี่ทุ่มแล้วไม่เป็นไร
อายุอายุ ขอโทษคือร่างเขาฝังประตูตรงนี้เหรอ
ใช่ค่ะ
หนูลองทำหนูลองทำท่าฝังยังไงเขานอนยังไง
แต่ตอนที่หนูเห็นที่หนูเข้ามาเขานอนเอาหัวออกอย่างนี้
อ๋อ
อ๋อขามานี่หัวเป็นนู่นเลย
หลวงพี่อาการมันเกิดน้อยมากเลย อยากจะเกิดมันเกิดน้อยมาก
อ่าอ่าเริ่มเริ่ม
คนนี้จะแย่หายใจไม่ออก
อ๋อ
ยังออกอยู่นะ
ไปปะ เป็น
แล้วเลือดมันมันมันไม่กระเซ็นเหรอ
เลือดไหล
กระเซ็นเต็มเลยค่ะแต่เราให้มูลนิธิทำความสะอาดให้เราค่ะ
อันนี้จะคราบเลือดไหมหรือไม่ใช่
ไม่ใช่ค่ะ อันอันนี้ไม่แน่ใจแต่อันนี้ไม่ใช่
อันนี้จุดจุด ผมเกิดอาการน้อยมาก แสดงว่าเขาเพิ่งจะเริ่มรู้ว่าเขาเสียชีวิตนะหลวงพี่ถ้าเป็นแบบเนี้ยแต่มันออกน้อยที่ผมพยายามฝืนตัวเองมันออกน้อยมากเพราะปกติถ้าเข้ามามันจะพุ่งเลยผมบวกพุ่งเลยแต่อยู่นานๆเริ่มหนูนั่งตรงนี้เลยเพื่อนที่ในการหนูนั่งเลยหนูไม่ต้องกลัวเลยเรามากับพระ
นั่งที่หนูนั่งหรือว่า
ตรงเนี้ยตรงที่
ที่เพื่อน
เพื่อนหนูนั่งเสียชีวิตอะ อาขอสายสิญจน์หน่อยดิ ถูก อาการผมเกิดน้อยพี่แสดงว่าเขาเพิ่งน่าจะรับรู้ เราเป็นไงบ้างตอนเนี้ยอาการชาหายหายหรือยัง
หายหายจะเหมือนเหมือนปวดตรงนี้
ผมขออนุญาตจับหัวคุณหน่อยนะอันนี้เรามาบอกกันนะว่าเราทำให้ เจ้าของหอพักนะครับและคนที่อยู่เนี่ยสบายใจนะครับเขาจะอยู่หรือไม่อยู่เนี่ย คือไม่ใช่ประเด็น
อืม
ประเด็นนี้เราทำมาแล้วแต่ให้คนอยู่ตรงเนี้ย
ให้คนที่อยู่สบายใจ
เขาเกิด สบายใจตอนนี้รู้สึกไงไหม
แต่หนูยังติดภาพยังติดตาอยู่ไงหนูเลย
ภาพที่เขายิงนะ เขายิงตรงไหนรู้ไหมหนู
ตอนแรกน้องนั่งอยู่ฝั่งนี้เอ้ยหันหน้าไปออกทางประตู
อ๋อนั่งตรงนี้เลย
เนี่ยนั่งนั่งอยู่ตรงนี้หนูมานั่งอยู่ตรงนี้แล้วแฟนเขาอยู่ตรงนี้
นั่งพื้นอย่างนี้เลยเหรอ
ค่ะนั่งนั่งอย่างเงี้ย
พี่จุดธูปให้ผมหน่อย ขอขันน้ำมนต์ได้มีขันไหม
ขันขันด้วยไปเอาไปอยู่ตรงไหนอะขันนะ
เทียนเล่มหนึ่งมีไหมมีเทียนไหม
ขันมีโผล่ใครคุณก็ได้
หลวงพี่อันนี้มันอยู่ที่ความเชื่อนะ
อืม
ผมเจอหลายเคสนะ บางคนน่ะเขาโดนฆาตกรรมอ่ะทีนี้เขาว่าเขาก็กลัวว่าวิญญาณเหล่านี้จะไปรังควานเขาก็สดอย่างที่ผมบอกเอาฝางประตูฝางถนนฝางทางเดินหรือว่าฝาง คนตรงสมัยก่อนมันจะมีตอกซอยมันจะเป็นเดียวกัน
อ๋อ
ฝางเลย
เอาศพไปฝังตรงนี้
ฝางไว้เพื่อไม่ให้วิญญาณเนี่ย
ไป
รังควานเขา
อ๋อ
หรือว่าจองเวรจองกรรมเขาแต่การแก้ปัญหาด้วยการฆ่าตัวตายเนี่ย ไม่ใช่การแก้ปัญหานะ
ใช่อย่างอย่างเรื่องนี้เนี่ยอย่างกรณีเนี้ยมัน
และเขาบอกว่ารัก รักภาษาพ่อไอ้สัตว์รักก็ต้องฆ่าเขาอ่ะ
ใช่รักตัวเองนะไม่ใช่มันไม่ใช่รัก
ดูเป็นเพื่อนสนิทกับเขาไหม
ก็สนิทอยู่ค่ะช่วงช่วงหลังๆหนูจะไปกับเขาตลอด
แล้วเขามีปัญหาตลอดเล่าให้หนูฟังไหมกับแฟนเขาอ่ะ
ก็ก็มีเล่าบ้าง
เล่าว่า
ก็ก่อนก่อนหน้าประมาณที่จะย้ายออกไปอ่ะเขา แค่ทะเลาะกันทางโทรศัพท์ที่หนูรู้ก็คือเหมือนผู้ชายขู่แล้วเงี้ยก็กลัว กลัวก็คือไม่ไม่เข้ามาห้องแต่ให้หนูเอารถเก๋งเขาอะมาคืนขับมาคืนแฟน
อ๋อปกติเขาอยู่ด้วยกันที่นี่
จากปกติอยู่ด้วยกันที่นี่
โยมแล้วถามหน่อยตอนที่โยมเห็นเขามีพกปืนมาด้วยแล้วเนี่ยโยมไม่เอะใจเลยเหรอ คือเห็นมีปืนอยู่แล้ว
เพราะว่าหนูมาที่เนี่ยหนูเห็นเขาไอเนี่ยประจำเลย
ประจำอ๋อถือปืนประจำมีปืนประจำอยู่แล้วเหรอ
หนูเห็นแบบเหมือน
แล้วทำไมเขาพกปืนได้เขาเอามาจากไหนปืน
ก็หนูก็ไม่รู้นะเขาบอกว่าเขามีทะเบียนอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
เฮ้ยหนูแสดงว่าเขายิงตรงไหนยิงทางนู้นมาเลย
ยิงทางนู้นแต่หนูหนูก็แรกหนูเข้าใจว่าเขายิงขู่แล้วก็เหมือนอย่างเงี้ยแต่ทีเนี้ยหนูเห็นเลือดมันออกตรงตรงกระพุ้งแก้มเขาไง
อ๋อเขานั่งอยู่นี่ ผู้ต้องหานั่งอยู่ตรงนี้
นี่คือรอยกระสุนนะซึ่งเขายิงมาจากทางโน้นตอนนั้นตอนนั้นผู้หญิงนอนอยู่ทางนั่งอยู่ตรงนี้เหรอ
นั่งตรงนี้นั่งตรงพี่เขา
นั่งตรงนี้เลย
ค่ะใช่
เขายิงแล้วก็ฟับมานี่เลย
ความหน้า
โอ้โห อ๋อทีแรกเราเราคิดว่าเขายิงขู่
ใช่หนูหนูเข้าใจว่ายิงขู่แต่หนูอ่ะอยู่อย่างนี้พอได้ยินเห็นแล้วหนูเห็นควันออกจากกระบอกปืนเขาอ่ะแล้วหนูก็ถึงหันหน้าไปมองเพื่อนอีกคนอีกคนคนนั้นอ่ะ
ยิงตรงไหนครับ เขายิงเข้าตรงไหนรู้ไหม
หนูไม่แน่ใจแต่หนูรู้ว่าเลือดพุ่งออกตรงนี้แล้วก็ออกปากแล้วก็ออกจมูก
ที่ในข่าวบอกว่า
แก้ม ไม่รู้ว่าโดนตรงไหน
ว่า
ตอนนั้นคือคนตายนั่งอยู่แบบนี้เลย แล้วเขายิงปั๊บเนี่ยคนตายรู้สึกไงนะ
ก็เหมือน
เหมือนยังไม่ตายสนิทเลย
ยังยัง
ก็พยายามจะลุกวิ่งหนีเหรอ
เหมือนจะลุกกันอย่างเงี้ยแล้วเนี้ยตรงเนี้ยมันก็จะเป็นแบบ เหมือนน่าจะเป็นเลือดแหละมันก็คือมันก็ลื่นลื่น
แล้วก็ฟุบตรงนี้เลย
ฟุบตรงนี้ แต่พี่เขาน่าจะหงายหงาย ขึ้นแฟนเขาน่าจะอุ้มหงายร่างขึ้นพอหนูเข้ามาอีกครั้งหนึ่งอ่ะหนูมาหยิบโทรศัพท์อ่ะเขาหงาย
แล้วผู้ชายหนีหนีแล้ว
หนีแล้ว
ขับรถเลยหนีไป
มอไซค์
แต่ตอนนี้คือมอบตัวแล้ว
มอบตัวแล้ว
กลับไปบ้านเกิดนะหนูเนอะ
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคะลัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังคปาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสตุมาเตภวะวันตรายโย สุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจัง วุธาปจายโนจตโรธรรมาวัฏันติ อายุวันโนสุขังภะลัง
เดี๋ยวหมอจะเอาน้ำมนต์ในรถหมอหนูด้วย เหมือนเหมือนเป็นการเรียกฝันนะครับเพราะว่าเราเห็นภาพที่ เพื่อนถูกยิงทีนี้คนที่อยู่บริเวณนี้ก็จะได้สบายใจด้วยไงห้องสิบสี่ย้ายแล้ว
ย้ายแล้วค่ะ
ห้องสิบหก ย้ายยัง
ยังค่ะแต่ว่าวันนี้ไม่อยู่ค่ะ
แล้วเขารู้ไหม
รู้ค่ะเขาเป็นเพื่อนกันค่ะคนตายค่ะ
เพื่อนสนิทเหรอ
ค่ะ
แล้วหนูอยู่ที่นี่ไหม
ไม่ได้อยู่ค่ะหนูอยู่ดาวตาราง
เขาน่าจะมีกรรมผูกพันกับหลวงพี่กับผมนะหลวงพี่เนี่ย
จะมาด้วยเหรอ
ไม่งั้นเราคงไม่มา ผมคิดไปนี่นะ ไม่รู้ แล้วถ้าพี่มีโอกาสพี่ก็สามารถอุทิศกุศลให้กับน้องได้นะ
ค่ะ
มาเอามาคนละหมื่นถวายพระเลยมา มาหลวงพี่
อืม
แล้วที่บอกว่ารักเนี่ยแต่ยิงเขาเนี่ยพุทธศาสนา ใช่ไหมเรื่องรักใช่ไหมวะเนี่ย
รักตัวเองเป็นความรักเหมือนกันแต่เขารักตัวเองเขาไม่ได้
เห็นแก่ตัวใช่ไหม
ใช่เขาไม่ได้รักคู่รักของเขาถ้าเขารักกันมันจะยิงกันได้ไง
หลวงพี่อยากจะฝากอะไรถึงคู่รักที่บอกว่ารักแต่ต้องมาทำร้ายกันฝั่งตรงข้ามมันรักยังไงหลวงพี่ฝากเขาคิดยังไง
จริงๆอาตมาชอบไอ้คำพิพากษาศาลฎีกาในกรณีหนึ่งที่นายแพทย์ที่ฆ่าภรรยาเนี่ยศาลพูดไว้ชัดเจนเลยว่าไอ้ความรักที่แท้จริงเนี่ย คือการปรารถนาให้คนที่เรารักมีความสุข ไม่ใช่การที่เห็นว่าคนที่เรารักเป็นเจ้าเข้าเจ้าของ และจะทำกับเขายังไงก็ได้ที่คนส่วนใหญ่เป็นอย่างหลังพี่หมอ เวลามีคนรักก็เห็นเห็นว่าเป็นสมบัติของตัวเองจริงๆคู่รักมันไม่ใช่สมบัติ มันเป็นเพื่อนคู่ชีวิต แต่คนส่วนใหญ่เห็นเป็นสมบัติ
ในพุทธศาสนาก็ไม่เคยสอนเรื่องพวกนี้แต่ความเชื่อใช่ไหมหลวงพี่
ของชาวบ้าน
เขา ชาวบ้านเขาเชื่อแบบนี้แต่ผมเข้ามาผมก็สัมผัสได้แค่นิดเดียวแต่อันนี้ที่เรามาทำให้สบายใจหนึ่ง ให้คนที่พักอาศัยตรงนี้เขาเกิดความสบายใจว่าวิญญาณน้องก็จะกลับภพภูมิที่ดี นะส่วนเจ้าของห้องพักก็จะรับสบายใจว่าวิญญาณน้องก็จะไม่วนเวียนตรงนี้เพื่อรับบุญรับกุศล แต่ที่ประเด็นหลักวันนี้ ที่ผมนิมนต์หลวงพี่ พระไพวันมาเนี่ยเพราะท่านคือปริญญาเก้าประโยคและที่ผ่านมาเราก็เห็นว่าท่านคือพระที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ใช่ไหมซึ่งถือถือในพุทธศาสนาเชื่อว่าถ้ามีพระที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบและมาแบ่งบุญกุศลเนี่ยวิญญาณน้องเนี่ยเขาก็สามารถกลับภพภูมิ
ที่ดี
เขาที่ดี นี่คือสิ่งที่มันสำคัญมากๆเราถึงต้องนิมนต์ พระไพวันท่านมาตรงนี้ด้วยส่วนตามความเชื่อที่กลัววิญญาณน้องไปไหนไม่ได้เราก็มาทำอะไรกับเจ้าของห้องพัก แล้วเจอากาศเย็นทำไมเหงื่อแตกอะ หลวงพี่
อืม
เอ่อผมอยากจะฝากถึงคนที่ดูเทปเนี้ย
อืม
อย่าคิดว่าทำชั่วเสร็จแล้วมาทำบุญอย่าคิดเลย
อืม คนส่วนใหญ่จะคิดอย่างนั้นนะ
นะอย่าคิดเลยเพราะไม่งั้นคุณก็จะคิดแต่ทำชั่วพอทำชั่วเสร็จแล้วคุณก็มาสร้างกุศล
อืม อืม ใช่ มัน
อย่าอย่าทำเร็วแล้วเพื่อมาสร้างกุศลลบความเร็วอย่าคิดเลยฮะจริงไหมหลวงพี่
มันลบล้างกันไม่ได้พี่หมอ
ลบล้างไม่ได้นะครับ
เพราะว่าไอ้สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยก็คืออย่างกรณีแบบเนี้ย ชีวิตของผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยมันเอาคืนมาไม่ได้ไม่ว่าคุณจะทำบุญกี่วัดบวชกี่ปี
ใช่ เขาก็ไม่ฟื้น
เขาก็ไม่ฟื้นคืนมานี่คือสิ่งสำคัญ
นะฝากถึงคนที่ พอทำสิ่งไม่ดีเสร็จปั๊บ แล้วว่าเฮ้ยเดี๋ยวฉันบวช เดี๋ยวจะสร้างวัดอย่าคิดอกุศลเพราะความคิดคุณอะอกุศล
อันนี้คือสิ่งที่อยากฝากนะพี่หมอนะ
ใช่ครับเพราะชีวิตคุณเรียกคืนไม่ได้ นะ เพราะสิ่งที่มันทำไปคุณอย่าบอกว่าสายเกินไปคำว่าสายเกินไปอ่ะมันเกิดจากตัวของคนทำน่ะเห็นแก่ตัว และผมไม่อยากได้ฟังคำว่าขอโทษเลยหลวงพี่เพราะไม่มีคำว่าขอโทษเนี่ยมันก็จะไม่มีใครทำผิดนะครับ
อืม อืม
ทุกวันนี้พอฆ่าคนเสร็จไปขออโหสิกรรมผมถามว่าเพื่ออะไรล่ะ
ไม่มีประโยชน์
มีประโยชน์ไหมหลวงพี่
ไม่มี ในทางหลักพุทธเนี่ย สิ่งหนึ่งที่สำคัญมากคือรู้จักรักและให้อภัยกันตอนยังมีชีวิตอยู่
หลวงพี่ ผมเห็นทุกวันนี้ พอฆ่ากันเสร็จ เลขคนหนึ่งไปจุดธูปขอขมาศพอะ
อืม
หลวงพี่ว่ามันสำคัญไหม
สำคัญมากเลยคือศาสนาพุทธเนี่ย มันมีหลักคิดอันหนึ่งที่สำคัญมากก็คือว่าศาสนาเนี่ยท่านสอนว่ารู้จักรักและให้อภัยกันตอนที่ยังมีชีวิตอยู่
ไม่แต่หลวงพี่แล้ว เขาฆ่าเสร็จแล้วก็ไปอโหสิกรรมแบบเพื่ออะไรล่ะ
มันสำนึกผิดแต่มันไม่ทันแล้วอย่างที่
แล้วมันสมควรไหม
ถึงทำมันก็ไม่มีประโยชน์การอโหสิที่แท้จริงคือมันต้องให้คนสองคนเนี่ย ให้อภัยกันจริงๆไม่ใช่ว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไปอโหสิอย่างนี้ไม่มี แต่คนส่วนใหญ่เนี่ยไปเวลามีคนตายแล้วก็อยากจะไปอโหสิเออไม่ถือโทษคนตาย
ซึ่งอันนี้มันไม่มีผลแล้วใช่ไหม
ไม่มีแต่อย่างที่อาตมาภาพบอกคือ
อ๋อ
รักและให้อภัยกันตอนยังมีชีวิตอยู่ดีกว่าอโหสิกรรมให้กันเมื่อตอนตาย
ชีวิตอยู่ อืมแต่ทุกวันนี้พอฆ่าเขาเสร็จปั๊บเพิ่งไปอโหสิกรรมให้เขาซึ่งตัวเนี้ยหลวงพี่ก็ว่ามันไม่ถูกต้องจริงไหม
เขาไม่ไม่ไม่มีใครที่ ตายแล้วจะรู้สึกว่าอยากจะให้อภัยคนที่ทำให้เขาตายหมอปลาเขาไม่รู้เขารับรู้ไม่ได้
เพราะเขาไม่รู้ นะก็เหมือนฝากจะฝากว่าอย่า อโหสิกรรมเลยเมื่ออีกฝ่ายหนึ่งเขานอนตายไปแล้วเพราะเขาไม่รับรู้ด้วย
อืม
จริงไหมหลวงพี่
แล้วมันไม่เป็นธรรมกับเขา
และไม่ไปทำกับเขานะครับ อยากจะฝากไว้ให้คิดนะ